สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะตอนนี้ โอ้ เสือจะไปไหนแต่เช้านะทุกคน สวอย่างเรานะคะ โอ้นี่ก็ต้องลุกมาส่งรอส่งซะแล้วนะ อืม วันนี้เดินทางแต่เช้านะ โอ้ วันนี้จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะเสือ
แม่เลย
โอ้เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้นี่ ของไปฝากคุณแม่เอ้ายังไม่ใส่เหรอ
ยังไม่ได้ขนออกมาเลย ดูหน้าตัวเองก่อนขาวเลยยัง
ขาวหรือยัง <laughs> แต่แต่วันนี้โปรแกรมนี้คือจะไปแวะไหนก่อนคะเสือ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม
ตรงดิ่งไปบ้าน
ตรงดิ่งไปบ้านเลยโอเคนะคะ ตรงดิ่งไปบ้านเลย
อ๋อมันอยู่ในรถนี่แม่พี
ฮะ
อยู่หน้ารถนั่นแหละ
เหรอ จะล็อกไหมล่ะ
ไม่เลยหรอก
โอเค นี่ฮะเดี๋ยวเราก็ จะเตรียมของ ช่วยเสือนะ
เดี๋ยวเราพาไปจะออกเดินทางนะคะก็
อยู่ในรถนี่แหละ
สวก็
ข้างหน้าและข้างหลัง
ไม่ผ่านสายตาสว เอาป้าที่บ้านกับป้าดาล่ะ
อ๋อด้านนู้นด้านนู้น นู้นนู้น
ติดน้ำแข็ง
จ้ะเนี่ยเราก็ จะใส่
อ๋อกระติกน้ำ
โอ้นี่อุปกรณ์
อุปกรณ์จะ
กระเป๋าเสื้อผ้าเสือแล้วนี่น่ะ
กลับให้แม่ โอ้เอาแค่กระเป๋าใบเดียว
หยอก <laughs> อืม
อ๋ออันนี้จะเอาไปฝาก้
โอ
แม่
จะมาโชว์ให้หมดเลยว่าคนอะไรไปบ้าง
โอ้
ป้าที่บ้านคนมาปลุกเสือนะ
เหรอ
รู้มาเคาะประตูนี่
ที่ เอฟ ซี ให้ไว้ไง
อ๋อ
มันก็ยังอุ่นๆอยู่เลยนะเสือ
เขาจะได้ดีใจเวลาไปแจกญาติพี่
เสือละไมอ่ะ
เสือมันยังอุ่นๆอยู่เลยนะ
น้อง
เดือนนี้เสือเป็นอะไรอะ
โอ้ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ
ชีพจรรองเท้า
แต่อย่าลืมนะอย่าลืมแวะซื้อน้ำแข็งใส่นะ
ที่ไปจอดรองเท้าโอ
มีอะไรบ้างเอาคุณไว้ตรงไหน้
เออ
โอ้ค้นให้หมดค้นกลับให้
เดี๋ยว
บ้
หมดเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
า
โอ้
โอ้
โหขนมก็ยังเหลือไว้ไปฝากแม่
ชีพจรรองเท้าอะเสือเดือนนี้ฮะ
ก็ดูยังฝากแม่อยู่ ตั้งแต่เขาแจกบ่
ฮะ
ชีพจรรองเท้า
เสือ อ่าได้ที่ไปจอดรองเท้าเพื่อน
ฮะ
เสือ อันไหนละขนมอ่ะที่ เลือกไปมั่งแล้ว
กินตอนดึก
บาสอดข้าวเย็นแต่กินขนมตอนดึก
ไม่กินข้าว
แอบกินขนมตอนดึก
อดข้าวเย็น
เอ้
เออ
อื
ย
ม
อีกหมดหรือยัง
อืม
หนูหนู
ขนให้หมด
เดิน เดินมาเอ้าเสือเงียบกิ๊บป้าที่บ้านต้องมาเคาะประตูถามเสือด้วย
อ่า อ่า
อืม
ให้เสือตื่น
ก็ก็ว่าอยู่เดี๋ยวป้าที่บ้านก็มาปลูกเอง
อืม
เขาก็เลยอาบน้ำ
เด็กน้อยชายน้อย
ใจน้อย
ชายน้อยแห่งโคกหนองนา
ต่อไปก็จะ
กดสีแดงนี่นะ
ไม่
กดสีแดง
ต่อต่อต่อไป
เอ
โอ้ไล่แต่
ก็
อ
ดึกเตียง
เอ่อ ต่อไปก็จะโอ้ยเดี๋ยวป้าที่บ้านมาปลุกค่อยนอน
จะได้ชั่วโมงแล้ว
น่าจะไม่ดึก
สวัสดีนะคะ วันนี้เดือนนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะที่เสือ
ที่ไปเจอรองเท้า
อ่าเดินทาง <laughs> ตอนนั้นก็ กรุงเทพแบงคอก
<laughs>
ตอนนี้ก็แบงคอกสุรินทร์
อ่า กะกะ
รอบนี้กลับสุรินทร์ใช่ไหม
ตะกร้าตะกร้าตะกร้านี่คือ
เออ เออคู่กายเนี่ย
คู่กาย
ขึ้นโดยยี่สิบเอ็ดชั้นก็ยังสะพายตะกร้ายาก
อืม
<laughs> เหรอ
เออ
โอ
ตะกร้าก็ตะกร้าสมบัติ
้ตะกร้า โอ
เอ้อ
ตะกร้าสมบัติ อ่ะอ่ะทำรอรอหน้า
โอ้โห
อือหือ
ปกรอรอ
สาวๆนะคะ
อ่ะหน้าปกรอรอ
สาวๆมาส่ง
พร้อมออกกล้องใช่ไหมย่าวันนี้
ฮะ
นะ
พร้อมออกกล้องใช่ไหม
พร้อม
ใช่พอหมอกล้องเลย
วันก่อนไม่พร้อมใช่ไหม
ไม่พอ
นี่นะ
อย่ามาสอกย่าย่าไม่พอ ตอนนั้นมันดึก
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
ไปไม่เป็นไรจะภาพไหนเขาก็ได้
เนาะ
เสือ
อืม
เราตามสภาพ
พาไปนะฮะ
เพราะว่ามันตอนดึกอยู่ไง
ก็ตามที่นะได้บอกไว้เมื่อหลายวันก่อนนะว่าจะ
สาวๆก็มาส่งนะคะ
อืม
สาวๆก็มารอส่งนะคะ
นะ เดินทางกลับสุรินทร์ในวันนี้นะฮะ
ส่องเสือมาส่องอะไรเราเอาไม่ได้
เช้าตรู่วันที่
เอาก็ส่องนี่ไงข้าวของนี่ไง
วันที่สิบใช่ไหมวันนี้
ก็เพื่อนๆก็มารอส่งไง
นะฮะ วันที่สิบ
วันที่สิบ
กรกฎาคมนะฮะ
กรกฎาคม
ก็วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่แม่ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด
อ
โอ
วันนี้ก็จะเดิน้ทางนะครับไปเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ
ืม
ก็
อืม
ก็ไปแต่เช้ามืด
ก็ นะเป็นการ นะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการเดินทางกลับสุรินทร์ที่
โอ้โหขนมนะคะ
อืม
อาจจะนานที่สุด
อืม
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็เป็นได้เนาะนะ
ขนม
อืม
ครับเพราะว่า
ที่
เรายังไม่รู้ไงว่า
เอ่อเอฟ ซีแจกนะคะหรือว่า
ไม่ต้องพูดทั้งนอก
หลังผ่าตัดคุณแม่จะต้องพักฟื้นนานเท่าไหร่
สมุนไพร ที่เอฟ ซี แจก
อ๋
นะครับคือที่
นะคะเสือ
อจะดูแลแม่
ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
ก่อน
จะมีน้องชายนะมีน้องสาวเป็นคนดูแลนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้นะครับ เราเรารบกวนเขามากพอแล้วนะครับเราก็อยากจะเป็นคนที่ไปดูแล
อืม
ดูแล
แม่ด้วยตัวเองในในรอบนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ
อ๋อ
ในน้ำใจที่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะแสดงความห่วงใยนะส่งข้อความนะให้กำลังใจนะครับกับคุณแม่มาตลอดนะครับ
อืม
แล้วก็หลายท่านก็บอกว่า นะ
สวัสดีนะคะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกนะครับหมอสมัยนี้เขาเก่งนะฮะ
เก่งจริงหมอสมัยนี้ทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ หลายท่านก็บอกว่า องค์ปู่ปาริจิตจะช่วยลูกหลานของท่านอยู่แล้วนะครับก็ ดีใจที่นะได้รับกำลังใจดีๆเหล่านี้นะฮะจาก เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะฮะ มาดูว่าสมบัติที่เสือจะขนไปมีอะไรบ้างนะคุณผู้ชม
เต็มคันรถพอดีแหละ
จริงๆแล้วเนี่ย
เออ
ไม่มีอะไรที่ซื้อเลย
เออ
จ้า
เนี่ย
เออ ใช่ยอมรู้
ใช่
เก็บเก็บสะสมไว้บ่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
ขนาดขนมยังไม่ได้ซื้อเลย
ขนมยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยนะฮะ
เข้าใจนะ
ไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเอาเอาถุงนี้ก่อนนะฮะเมื่อ
เสื้อผ้าก็เหมือนกันเนี่ย
เออ
คืนนี้นะครับ
พี
ป้าสวนผักนะฮะ
เออ
ก็ให้มาเป็นพิเศษอีกนะฮะก็เป็น้
อืม โกโก
โกโก้
โกโก้นะฮะเป็นโกโก้นะไปฝากนะคุณแม่นะครับผมนะ
เออ
สามกล่องนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ ต่อมานี่นะฮะก็
เฮ้ย
ของผู้ใหญ่ใจดีนะฮะรู้สึกจะเป็นของพี่วารี
โอ้โหบาลี
อืม
ใช่ไหมอันนี้เนาะ
ใช
ใช่
่
ของพี่วารีเนี่ยให้มาสองสามรอบนี่แหละก็ก็จำไม่ได้ว่ากี่รอบแล้วนะครับ
อืม
ก็อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดแปดกล่องนะฮะจริงๆละเก้าแล้วเรากินไปแล้วหนึ่งเนาะ
อืม
จ้า
เรากินกันอยู่ที่ครัวกลางนะบางส่วนแล้วนะฮะแล้วก็พี่เสือรู้สึกจะเอาไปกรุงเทพแล้วหนึ่งอันนะครับ
จ้า
อืม
ก็เหลือประมาณแปดกล่องแล้วก็มีเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ
ที่เราได้วันนั้น
ที่เราได้จากการจัดโปรวันนั้นนะฮะที่เอฟ
จัดโปร
ซีช่วยกันอุดหนุน
อืม
นะฮะลุงกับป้าไว้นะครับพี่เสือก็จะไปแจกญาติทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณ
อืม
อืม
เฉพาะกองนี้นะฮะหกตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็อันนี้
สวัสดีค่ะแม่ดา
อันนี้ก็
อันนี้พี่วารีคนเดียวเลย
วาลีคน
ใช่
นะครับอันนี้มา
เดียว
อืม
จากหลายท่านเนาะนะครับ
อืม
ขออภัยที่จำชื่อได้ไม่หมดเพราะเยอะมากนะครับ
อ่า
อืม
อันนี้รู้สึกจะเป็นพี่วารีคนเดียวเลยนะอันนี้รู้สึกจะแปดแปดตัวเนาะนะครับแปดรอบนะที่เสือได้นะครับ อันนี้ก็จำไม่ได้อีกจากใครเนาะนะครับ นะแล้วก็อันนี้จะมีอันนี้อาหารเสริมที่มาจากของพี่นวัดก็รู้สึกจะเป็นพี่วารีอีกนี่แหละนะ
อ่าใช่
อืม
ครับผมนะครับ
จะขนไปหมดไหมเนี่ย
แล้วก็ขนมนะครับอันนี้ก็ล่าสุดนะฮะ
อ่า
ก็พี่วารีอีกเหมือนกันนะรู้สึกนะฮะ
อืม
นี่นะครับ
ใช่ใช่
โอ้เยอะมากเลยนะฮะ
ไปที่บ้านกินทุกวันเลย
แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้านะครับผมนะครับ
วันละสองเม็ดนอนหลับดี
นี่ก็ขาดไม่ได้เลยนะตะกร้าใส่
เนาะ
อืม
โทรศัพท์นะฮะสายชาร์จอ่ะเพื่อนๆช่วยกันขนได้เลยนะฮะทีนี้นะครับ
เนี่ย
จ้ามาเลย
มา
เพื่อนเพื่อนมือไม่ว่างเลย
จะเพื่อนๆเอาเอาขึ้นหลังใช่ไหม
ข้างหลังข้างหลัง
ขึ้นขึ้นหลัง
ครึ่งหลังครึ่งหน้า
อ่ะไม่พี่เปิด
เออลืมลืม
ท้าย
ไหน
เสือต้องเปิดเองอันนี้
เออเสือต้องไป
อืม
เปิดท้าย
เปิดที่รถ
ใช่ โอ
เสือต้องไป้เปิดที่รถอ่า
โอเค
อ่า
อ่า ช่วยกันขนของขึ้นรถ
ไหน ไหนเสือ
งั้นเอามาข้างล่างอีกเออเออตรงนั้น
ได้ยัง
เนี่ย
แหละ
อ๋อ
ไม่ออก
โอ
ไม่สะดุดเอ้ย
มันไม่เกือกเหรอ
ไม่กึก
ปกติมันจะเงงไว้ให้เฮาเลย
เออ
หรือว่ามัน
กึกหรือยัง
มันมันไม่อยากให้เสือไปหรือเปล่า
อ่ะ อืม
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย เดี๋ยว
ปกติมันจะเงงไว้ให้เฮาอย่าง
เดี๋ยวไปเปิดของเขาแล้วไป งัดของเขาไม่ได้นะ
แล้วก็
อันนี้ล่ะอะไรนี่
อืม
ไม่เป็นไรกรอกโทรศัพท์ไปเถอะ
เอาไว้นี่บอกหรือว่าจะ
ไว้ในรถนะอ้าว
อะไร
อ้าวอันนี้ก็จะมา
อันนี้ก็มา
มายัง
มา
ส่ง
ไงเนี่ย
ส่งเหมือนกันโอ้โหทุกทีไม่เคยมาส่งนะ
โอ้โห อุปกรณ์นะคะ เอฟ ซี
อุปกรณ์ทำมาหากินเอออันนี้ไปในรถอันนี้ไปในรถ
นี่แหละตะกร้า ตะกร้าอันนี้แหละที่ที่อ่าอ่าคุณอะไรเนาะที่เหมาของยาพาน่ะเนาะ
เออนั่นแหละ
แม่ดาก็ใช้ดีมากเลยนะ
ไปดีเหนียว
ใช้ดีมากเลยใช้ดีใช้ทน
อันนี้ไปในรถเพราะเป็นโทรศัพท์หรือไม่ใช่ร้อน
เห็นไหมไว้ข้างหน้าใช่ไหมเสือ
แบบว่ามัน
เออใช่เหตุไปข้างหน้า
มันใส่ได้ทุกอย่างไง เห็นว่าข้างหน้าบอก
เอาไปข้างหน้าข้างหน้าไว้ตรงตรงขานั่งตรงนี้ก็ได้
อย่างงั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืม
จ้า
ญาติของเจ้า
อุ้ยอันนี้
ป้องอ้อย
เห็ดนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่กระติกน้ำแข็งนะคะนี่
เออนี่นี่ไง
อื
นี่นะฮะ
มใส่ได้ทั้งทั้งร้อนและเย็นนะคะ
ก็นี่แหละ สี่คนนี้แหละช่วยเมื่อคืน
เออ ซื้อซื้อซื้อน้ำแข็งใส่ด้วยเสือด้วย
แมน
ดากระเป๋าเหลืองเลยเจ้าอะ
เสือ
อ๋อ เป๋าเหลืองเลยเหรอ
เออ
นี่เอาโอ้
อันนั้นข้างหลังอันนี้ไว้ในรถ
โอ้โอ้ล้มแล้วล้มแล้ว
ไม่ได้ก็หอบเหมือนกอดเสือเนี่ยกระเป๋าอะ
รักนะ
ช่วยขนของอีกนะครับผมนี่คือความน่ารักที่เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเห็นแล้วก็ต้องแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไปพร้อมๆกับพวกเราแน่นอนนะครับผมนะ
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวจะไปปิดบ้านแล้วก็ออกหลังบ้านนะครับเพราะว่าบ้านลุงเสือก็
เอาเหรอ
ออกหลังบ้านเดี๋ยวต้องปิดไฟแล้วมืดแปดนาทีกันหรือยังครับ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน